วันนี้ผมจะมาอัปเดตรถผมนะครับก็คือล่าสุดเนี่ยผมเอาไปขึ้น dyno มานะทุกคนตอนแรกเลยอ่ะมีแค่ cam ท่อแล้วก็สเตอร์แล้วทุกคน ตอนแรกตอนนั้นขึ้น dyno มีอยู่ 10.3 แรงม้า แล้วพอ remap กล่องเนี่ย เอาไปจูนมาใหม่อ่ะเอาง่ายๆจูนกล่องอ่ะทุกคนเพิ่มแรงม้ามาเป็น 1.7 แรงม้า
แล้วคันนี้เพิ่มรอบมาเท่าไหร่
ประมาณนั้น 10,300 รอบ เดี๋ยวทุกคนสวัสดีด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตรถผมครับ คือจากคลิปที่ผมเอาไป test cam ท่อสเตอร์มาใช่ไหมทุกคน แล้วจับ GPS คือใช้โทรศัพท์จับมันไม่แน่นอนนะ แล้ววันนี้ผมจะมาอัปเดตนะก็คือล่าสุดเนี่ยผมเอาไปขึ้น dyno มานะทุกคน คือเนี่ย dyno มันต้องแน่นอนแล้วแหละ แล้วผมก็จะมาบอกแรงม้านะทุกคน ก็คือ ตอนที่ผมเอาไปขึ้น dyno ตอนแรกเลยอ่ะมีแค่ cam ท่อแล้วก็สเตอร์แล้วทุกคน ตอนแรกตอนนั้นขึ้น dyno มีอยู่ 10.3 แรงม้า แล้วพอ remap กล่องเนี่ย เอาไปจูนมาใหม่อ่ะเอาง่ายๆจูนกล่องอ่ะทุกคน เพิ่มแรงม้ามาเป็น 1.7 แรงม้า เอ้ย 1.4 เพิ่มมา 1.4 ก็กลายเป็น 11.7 แรงม้านะทุกคน เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกัน
อย่าเพิ่งฟังเสียง เอาง่ายๆ เอาแบบ ตั้งแต่ขึ้นไดโน่อะ บอกดิว่ารถคันนี้มีอะไรมั่งตั้งแต่ขึ้นล่าสุดเนี่ย
ก็ ตอนที่ผมเอาไปขึ้น dyno นะทุกคน อันนี้เอา remap เลยว่ะ ก็จะมี cam ท่อสเตอร์ แล้วก็
Remap
remap
ครั้งแรกอะที่ 10.3 อะยังไม่มี remap แต่พอขึ้นมา 11.7 อะคือมี remap ด้วยแต่ยังไม่มีหัวฉีดนะ มีแค่แคมท่อสเตอร์บวก remap แค่นี้
ก็คือทุกคนอาจจะไม่เข้าใจนะครับว่า remap คืออะไรก็คือเอาง่ายๆคือเป็นจูนกล่องทุกคนจูนกล่องไฟในตัวรถอะแบบเพิ่มอัตราเร่งอะ
แล้วคันนี้เพิ่มรอบมาเท่าไหร่
ประมาณนั้น 10,300 รอบ
13,000
ฮะ
13,000 รอบ
300
300เหรอ
คือแบบกระพือเลยทุกคน เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกัน คือแบบไม่รู้ในกล้องนะว่าจะเห็นรถแบบคักๆหรือเปล่าคือฝนตกทุกคน รถก็เลยคัก สตาร์ทมือไม่ได้ต้องสตาร์ทตีน
แต่มันรู้สึกว่ารถมันอัดขึ้นนะ
อัดขึ้นเด็ด
เหมือนมันกำลังอัดมันเพิ่มขึ้นอ่ะ
อันนี้ไม่ได้บิดนะมันก็คือ
เนี่ยเดี๋ยวผมจะเข้าไปใกล้ๆนะ ลิฟต์ฟองตัดดิ
เสียงจะดังไหมล่ะ
ลองเบิ้ลนิดนึง
มาว่าเสียงแน่นขึ้นปะ เสียงแน่นขึ้นปะมาว่าแน่นขึ้นปะ
ลอง
แต่มันจะคือเร็วขึ้น
พอกัน ไม่ต้อง ฟองตัดดิ
ฮะ เสียงมันดังนะ ทุกคนผมลืมบอกเดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปตอนที่เอารถคันนี้ไปขึ้น dyno ให้ดูนะทุกคนแล้วก็ตอนที่ผมไปเอารถนะครับก็คือช่างเนี่ยเขาเบิ้ลให้ด้วย แบบให้ดู
เดี๋ยวขึ้นให้ดู ทั้งตอนขึ้นไดโน่แล้วก็ตอนที่จูนหน้าร้านอะว่ารอบตัดมันรัวกว่าเดิมไหมอะไรยังไง
โอ้เอาดีเล็กสีขาวมาใส่ที่ถึงอะ
ที่เมื่อวานไม่ได้ไปถ่ายที่ร้านเพราะว่าฝนมันตกแล้วไม่มีคนไปกับไอ้ลิฟต์ด้วยเพราะว่ามันไปคนเดียว
ไม่มีใครว่าครับทุกคน
เดี๋ยวลิฟต์ลองขับให้เขาดู
เนี่ยไม่บางครั้งก็ติดบางครั้งก็ไม่ติดสตาร์ทมือ
ไม่ขี้เกลือขึ้นสายไฟแล้วสภาพเนี้ย ลิฟต์ลองขับแบบลองดิ แต่เสียงตัดรัวจัดนะลิฟต์นะ
รัวดิ แบบรัวจัดเลยอ่ะจูนมาใหม่อ่ะ บางต้องมาลองเองว่ะ
ใครอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมก็สอบถามมาใต้คอมเมนต์ได้นะครับว่าทั้งหมดที่ทำไปกี่บาท ตอนนี้คือยังไม่ได้ใส่กองเลทนะทุกคนเดี๋ยวเหลืออัพกองเลท เห็นปะ เหลืออัพกองเลท คือคันนี้ลูกเดิม 47 มิล
ไม่เห็นหรอก มัน ฝากองปิดอยู่
คือคันนี้ลูกเดิมเดิมทั้งคันเลยมีแค่ remap แคมท่อสเตอร์แค่นี้
แต่ตอนแปลรถอ่ะ ช่างเขาถามบอกว่า รถจะลูกอะไรผมบอกลูกเดิมแล้วช่างบอกว่าเนี่ยลูกเดิมถ้าแรงมาท่านเนี่ยเขาบอกโอเคแล้วเขาบอกว่าแรงแล้ว
ถ้ามีโอกาสไปถ่ายที่อู่เดี๋ยวผมจะไปถ่ายนะครับทุกคน รายละเอียดก็ประมาณนี้
แต่รถภาคเลยเอ้ย
แต่งแบบไงอะฝนตกคีนๆอะ ถ้าล้างหน่อยก็ใหม่เพราะวันนี้ฝนมันตกทั้งวันไง ก็จะประมาณนี้
ก็ทำกับช่างคนเดิมครับทุกคน
บังฟัด
ช่างฟัดพระประแดง
สนใจสอบถามได้เลยเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้เหมือนเดิม
เฮ้ยไปลองถนนดีกว่าเดี๋ยวถ่ายให้ บังขับอ่ะ โอเคทุกคนก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้ก็มาบอกว่ารถคันนี้ อัพอะไรมาบ้างนะครับก็ คลิปหน้านะทุกคนผมก็จะไปหาถนนแบบทางยาวๆอ่ะไม่เอาสั้นแบบเหมือนที่เอาไป test แคมท่อสเตอร์แหละอันนั้นแม่งสั้นเกินก็จะไปหาถนนแบบ
หาที่ปลอดภัยแล้วก็ไม่โดนใครด่า
เอาแบบถนนยาวๆก่อนแล้วก็จะจับ GPS ให้ดูนะครับแล้วก็ส่วนรถไอรามลูก53ตอนนี้มันยัง run-in อยู่นะทุกคนยังซัดไม่ได้เขาบอกว่าต้อง run-in ไปประมาณ2 อาทิตย์อ่ะคือถ้าซัดอาจจะพังได้นะทุกคน คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับ ทุกคนผมลืมบอกใครอยากเห็นรถผมนะครับมีแคมท่อสเตอร์แล้วก็มีน้ำกล่องนะทุกคนลอกกับรถไอ้รามลูก53คอมเมนต์มาเลยครับแล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามไปด้วยนะทุกคน แบบกดติดตามให้ถึง 1,000 คนอ่ะให้ผู้ติดตามถึง 1,000 คนเนี่ยผมจะลงคลิปรถแบบเรื่อยๆเลยแบบลงทีๆเลยอ่ะ แบบดูไม่ทันเลย
ตอนนี้ เหลือนูโวที่ยังไม่ได้ลงคลิป
โปรเจกต์ใหม่ขอเป็นโปรเจกต์ใหม่จะแปลงเป็น 5MY จากโน
เอ้ย MX เป็น M5MY
แปลงเป็น 5MY ตอนนี้พวกชุดสีไฟท้ายไฟหน้าก็มาครบแล้วเหลือไปทำเครื่อง ก็ยังไม่บอกนะครับว่าทำเครื่องแล้วก็ทำลูกอะไรนะครับก็รอติดตามคลิปต่อไปเอานะ
สตาร์ทอยู่ที่
เดี๋ยวติดเดี๋ยวไม่ติดสตาร์ทงงอ่ะ
เบิ้ลหน่อย แล้วใกล้ๆท่ออย่าเพิ่ง จุกเดิมด้วย